สวัสดีนะครับผมสวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับผมที่อยู่ที่นี่นะ Siam Center แล้วก็สวัสดีคณะกรรมการนะครับผมทุกคนด้วยวันนี้นะครับผมพี่เกลือครับฟังผมหน่อยครับฟังผมหน่อยฟังผมหน่อยพี่ อ๋อหรือว่ามีธุระอยู่ข้างนอก ต้องรีบไป นะครับ นะครับผม อ๋อไม่เขามีครอบครัวแล้วไงเผื่อแบบลูกหิวนมอะไรเงี้ยต้องไปดูแลลูกนะครับผมนะเป็นห่วงพี่ชายนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Windows UCrew Thailand Season ทู นะฮะ เป๊ะ รู้ว่ามันคืองานอะไร มันคืองานที่คัดเลือกครับผม Brand Ambassador ใครจะเป็น Brand Ambassador ของ Windows แปดจุดหนึ่ง วันนี้จะได้รู้กันนะครับผมก็คัดเลือกจาก มหาลัยทั่วประเทศนะครับผมกว่าพันคนด้วยกันแล้วก็วันนี้คัดมาเหลือสามสิบสองคนนะครับผมจะเป็นใครจะเป็นแปดคนสุดท้ายจาก The Star เอ้ยไม่ใช่แปดคนสุดท้าย ชอบชอบแปดคนสุดท้ายจากนะครับผม Windows UCrew Thailand ข้างหลังข้างหลังนี่มันหน้าดูหน้าดูนะครับผมวันนี้จะได้รู้กันและจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นครับที่จะเป็น Brand Ambassador ของ Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับผมก็ทราบว่ามีการประกวดคลิปกัน คลิปต่างๆผมนี่คลิปเยอะมาก คลิปนี่ก็ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปดีๆคลิปดีๆคลิปเป็นแฟนนี่แหละนะครับผมก็เป็นเพลงที่เอ่อคือจะบอกว่าคลิปต่างๆเนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคลิปที่มาจากเป็นแฟนหรือว่าคลิปที่เอ่อมาจาก มาจากตัวผมเองที่อัดเองที่บ้านนะครับคลิปอัดดนตรีเล่นอัดดนตรีเล่น ผมจะบอกว่า Windows แปดจุดหนึ่ง เนี่ยมันดีที่ว่ามันคือคอนเซ็ปต์ที่ว่า work and play โอ้โหเป๊ะเก่งมากนะครับ คอนเซ็ปต์ work and play คืออะไร work คืออะไร ทำงานนะครับผม work คือทำงาน play คือ play คือเล่นเล่นนะครับผม สองอย่างนี้สามารถทำควบคู่ไปกันได้นะครับผมในเรื่องของการทำงานไปด้วยมีสาระไปด้วยแล้วก็เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณด้วยสามารถทำควบคู่กันได้เอาละวันนี้ไม่อยากพูดมากครับมีเพลงฝากหลายเพลง เพลงต่อไปครับเพลงนี้เป็นเพลงของผมอีกเช่นเคยเป็นเพลงที่ดังมากๆมาแล้วนะครับผม แล้วตอนนี้มีเพลงอื่นที่ดังกว่าคือเพลงกาลเวลาเมื่อสักครู่นี้ เพลงนี้อาจจะดังมากกว่ากาลเวลานิดนึงแต่ว่าก็ยังดังอยู่นะครับผม ไปฟังดีกว่าครึ่งใจครับ แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องดีว่าก็อยาก ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ จ้ะ ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวว่าไงอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไปเข้าไปส่องไปสาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ ขอบคุณมากๆครับผม เอาขอดูขอดูมือสวยๆหน่อยทุกคน สวยงามมาก สวัสดีด้านบนด้วยนะจ๊ะ ท่อนสุดท้ายเราด้วยกัน อยากขอแค่ครึ่งใจ เก็บเขา ครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตู แต่เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอ
เข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอทำทำไมก็ช่างเก็บเขาไว้ครึ่งใจ ครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้ เธอ
ขอบคุณครับผม